เพราะเราไม่ได้รอให้มันแห้ง
กูก็ว่าอย่างนั้นแหละ สรุปว่าจะล้างไม่ล้าง
สรุปกูจะล้างหรือไม่ล้างนะเนี่ย
เอา
มันก็เลยไม่ได้เอียง
มาโยนอะไรตรงนี้มาลอน ปฏิปฏิบัติการล้างเห็ด แล้วก็สิดูดสูญญากาศ
ล้างแค่เปาะๆก็พอ
อืม เพราะว่าได้หลายให้อันนี้เห็ดคันห่ม
แล้วคันโฮมจะไปไอ้นั่นไปตำเจียวให้พวกเขาไง
อืม เอาไว้ตำแจ่ว
ทำไมมึงทำมาอร่อยจังเลยทำมาอีกสิ
เธอทำที่ไหนเธอทำบ้านเธอไปให้เขากินอ่ะ
ทำที่บ้านนะเจ
ป้าดถูกขยันเลยคน
กระดอกแบบนี้ที่เราเห็นอยู่ดงอะมันว่ามันดำมันโยนถิ้มไป
คาเนียดอกอะไรเนี่ยคาเนีย เนี่ย ไม่ใช่นั่นเนี่ย
เห็ดขอน
ไม่ไม่ใช่ฉันตายไปหรอเนี่ย
เอาถิ้มเอาถิ้มเอาถิ้ม
เออทิ้งเถอะอันนั้นไม่ใช่
เอาถิ้ม
ไอ้
นั่นน่ะ
บ่รู้
ไอ้นี่ดอกอีหยังคาเนียฉันตายนะยังไม่ได้สมบัตินะตอนเนี้ยยังไม่ได้สมบัตินะ
ยังไม่ได้สมบัติเธอได้อันนั้นยังได้แอปใช้ยัง
แอปได้แล้ว
เออแอปได้แล้วก็โอได้แล้วล่ะล่ะถ้านั้นล่ะไปติดต่อได้เลย ถ้าแอปใช้ได้แล้วอ่ะ
แอปใช้ได้หมดละ
เออ
อือ
ยังไม่ได้สมบัติไม่ไม่รู้ใคร
อย่าอย่าสีดให้มันถูกดอกในมันมันอมน้ำ
อ๋อกินแค่เนี้ย
ปูแค่ฉีดน้ำให้เต็มท่อไปเลย ให้เต็มให้ให้กะละมังครึ่งกะละมังแล้วก็จับล้างทีละดอก
อย่าอย่าให้มันเข้าดอก
อะไรนะเห็ดอะไรนะรักชื่ออะไรนะร่มอะไรนะ
เห็ดคันห่ม
เห็ดคันลม
เออได้ คันผม
พาราโฮ
คันร่มหมายถึงร่มเราน่ะ
คัน
ร่มกลางแดดกลางฝนน่ะแต่ภาษาอีสานเขาเรียกห่ม
เออคันร่ม
เห็ดคันโฮม
อืม
เขาว่าเป็นคนอีสานแก
คนศรีสะเกษค่ะแม่ฉัน
ใกล้ๆเอง
เหมือนภาษาลาวเนาะเขาจะมีป้ายอู้ยดอกนี่
ดู จะกินได้บ่ฮะ
ได้ <laughs> เหมาะขนาด คือสิหลายเนาะ
อืม
พี่จับหักปั๊วหักปั๊ว
เห็ดอันนี้พี่ไม่กล้ากิน
ไอ้เอี่ยง
คันร่มเนี่ยแหละพี่เห็นพี่กินพี่ไม่กล้ากิน
เนี่ย เห็ดที่บ้านนู้นเนี่ยเนี่ย อันนี้เลยค่ะ ดอกใหญ่ๆอย่างนี้แหละ
อืม
อยู่คอนหมด
ขาวนี่มันใช่หรือเปล่านี่
ซื้อพอแก่หรือไม่แก่ฮะ
มันแก่เกิน
แม่น
โยนลงไปให้มันเกิดปีหน้าน่ะ โยนเข้าไปเลย
โยนไปใส่
มันเกิดอยู่บ่มันบ่เกิด
ไปฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายมันชุ่มเออกดไปเลย
นี่ อู้มันยังว่าคันแก่ได้นี่
เออ มันแก่แล้วทิ้งมันไปเถอะปูให้มัน
เกิดได้เกิดได้เกิดได้มาเกิดนะมึงนะ
เออมัน
ไม่ไม่เกิดลงเกิดที่ป่าไม่มาเกิดบ้านมีหลวงพรพูดไปเรื่อย
เกิดได้ เกิดนะเกิดนะล้างแค่นั่นเฉยๆ
กว่ามื้อนี้ฮอดสามทุ่มจั่งสิแล้วบ่แล้ว
แล้ว
แล้วแป๊บเดียว ไม่ได้ยังไงเจ้านายมาแล้ว
ดอกสวยสวยคือไม้นี่ล่ะจับคือเฮ็ดไม้
ทรงมันสวยๆเออทรงมันสวย
ปู
กันนะปู่
บาส
เธอก็ล้างเอาขนมันออกหน่อยขนหน้ามันน่ะ
เอาเหรอ เจ้า นี่ก็ได้
เวลาไปกินมันจะง่ายไอ้ขนหน้ามันน่ะ ขามันน่ะมันก็ล่างเกลี้ยงๆหน่อยมันจะรีบไปน่ะ
มันเกลี้ยงแล้วมันเป็น มันเป็นธรรมศาสตร์ของมันบ่เป็นหยัง
อันนี้เอาออกด้วยเหรอ
อือ
ขนมันน่ะเอาออกมันขมเวลาไปทำกับข้าวน่ะ
มันขมซั่นบ่
เอาเหรอ
เออ
เราว่ามันขมยันเจ้าของกินบ่แซ่บอีก อย่างนี้นี่
แต่ไอ้ปูเห็นคลิปมันมันทำกับข้าวเก่งเนาะในคลิปมันอะไหนปู เมื่อก่อนเป็นแม่ค้าเหรอฮะทำกับข้าวเก่ง
อืมเป็นหรอก เป็นที่นี่แหละเพราะว่าต้องช่วยเหลือตัวเองไง
เป็นอยู่ที่นี่ต้องช่วยเหลือตัวเอง
ต้องช่วยเหลือตัวเองค่ะ เพราะว่าผัวก็ไม่ได้กินอาหารไทยอย่างเงี้ยไง เขาก็ทำอาหารไม่เป็นอย่างเงี้ย มันก็ตายสิเนาะตอนนี้แล้วที่เขาตายก่อนเรา
เขาตายก่อนเรา
มันว่าอีมากเลยมันว่า แล้วเธอไม่รู้เหรอว่ากะลาเจอเธอน่ะ มันมีเขาเขาทำยังไงกูจะไปรู้ไหมเนี่ยกูเพิ่งมาอยู่ได้ปีเดียวกูก็ตายเขาไม่ได้บอกเธอหรอกกูไม่ได้สนใจเรื่องนั้น
สรุปแล้วมีกะลาใช่ไหม
มันมีพาร์ทพลัดนั่นแหละแต่ว่าสามารถจอดรถได้
อืม
เออ
แต่ไม่มีที่อ่าเป็นบ้าน
แบบคือ คือไม่ใช่มันแต่ไม่มีในบ้านแต่เพียงว่าสามารถจอดสามารถจอดรถได้แต่คนละหนึ่งคันเท่านั้น
อืม จอดได้ อืม พลักพลัส
แต่เขาอยากได้แบบลายลักษณ์อักษรแบบว่า แบบว่ามันแบบกูแบบสามารถจอดในตรงไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องมาเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยว่าตรงนั้นของกูอันนี้ของกูอะไรอย่างเงี้ยนึกว่าเออเขาอยากได้แบบลักษณะอย่างนั้นอยากได้หนังสือน่ะ
ไม่มี อืม อืม
แล้วเขาบอกว่าผัวเธอได้บอกไหมว่าเขาเขียนอะไรอืมกูบ่รู้กูบ่รู้กูบ่รู้กูรู้ว่ามีพินัยกรรมอย่างเดียวกูบ่รู้
ยังดียังรู้ว่ามีพินัยกรรม
เอามันสื่อสารได้นี่มันเก่งนะเนี่ยเป็นเราเรามาปีเดียวจะรู้เรื่องไหมนะกูงูงูปลาปลากูไม่รู้จะถึงไหนอะนะเปิ้งยกกันมันพูดไปว่าอะไรพวกเราว่าอะไรพวกเรามาอยู่ตั้งนานแล้วยังไม่รู้เรื่องอีกนะเขาเขาชมไม่รักไม่เห็นเหรอเขาชมไม่รักว่าอะไรนะว่ามันมันอยู่ห้าปีมันได้พักเลยแล้ว
กูบ่รู้ กูบ่รู้เด้ กูว่ามีพินัยกรรมของกูแค่นั้น ฉลาดนะ
<laughs> พวกเรามาอยู่เป็นสิบกว่าปียังเพิ่งมาทำ
กูไม่ได้สนใจอะไร
ก็กูไม่สนใจไง ถ้ากูสนใจกูก็ได้สิใช่ไหม
อืม
เพราะเราไม่สนใจไง
คนเรามันเก่งไม่เหมือนกัน
อืมใช่
อยากได้ไปทำเอา
อันนี้คือขั้นตอนเฮ็ดอิหยังคะ
อืม
กินซีนค่ะ
สิซีนให้มาดาม
กินซีนเอาไว้กินข้าวฟรี
บ่เป็นหยังคือได้ตัดมันลบหน้าลบหลัง
อืมก็มันเป็นถุงยาวมากเขาก็ต้องซีนมัน ซีนก้นซีนหัวมัน
ให้มันเป็นถุงบ่
เออ ให้มันเป็นถุง
อันนี้ซื้อไอดีไหมหนู
เออ
อืมซื้อไอดีโอเคเลยนะนี่สามสิบยูโรใช่ไหมได้ทั้งทุกอย่าง เขาบอกว่าเวลาจะแพ็คของมาที่นี่ให้ทำอย่างนี้จะเอามาได้เขาว่าอีจริงไหม
นั่งม่วนนี่แพ็กเห็ดก็ได้แล้วเดะคลิปหนึ่ง
ปูไอ้ดอกใหญ่ๆทำไมเธอไม่เอาขนมันออกไว้ฉันไม่เข้าใจ
ว่า
ยังเดือดร้อนนำ
เขา
นำคน
มันก็เอาออกแล้วไม่ใช่เหรอ กูก็เห็นมันล้างแล้วนะ
บอสน่ะก็ยังเห็นในดอกแรกนะขนยังเต็มอยู่หน้ามันน่ะ
มันเป็นดอกนมมัน มันขมติ
เออมันก็เอาออกแล้วเนาะ
มันขมเวลาเห็นแล้วกินมันขมมันใหม่เร็ว
อะโซ อั่นเป็นคนคนเขาว่ามันขมว่าซั้น
อืม
เห็ดเป็นตาเบี้ยเป็นตาเบี้ย
แจ็คคอยเขาก็บอก เนี่ยนะไหนขนตรงไหนตรงนี้เหรอ
เออที่มันมา
เออ
ตรงนี้เหรอ
นอกมาแนกขึ้นน่ะ
อะโซ
ที่มันมานอกมาแนกขึ้นน่ะเออนั่นล่ะเขี่ยมันออก
อย่างเงี้ยเหรอ
เออ น่ะเห็นบ่มันหลุดออก
อืมขนตรงไหน
แต่ว่าดอกงามอีหลีเดะล่ะเนาะ
ขน
อั่นเห็ดขาห่มอยู่ป่านี่แหม
อืม อืม ดอกใหญ่ด้วยนะ
อะไรนะเคฟาไทยใช่ไหม
ฮะ
เออ
ไปเก็บเคฟาไทยไม่ใช่เหรอ
เนี่ยตรงอะไรตรง
ซี้ไปเรื่อยบ่รู้เรื่องดอก
ตรงนู้นน่ะน่ะ
เอาเฮ็ดไป เขาพาไปไสก็ไป
ตรง ตรงที่เขาไปออกกำลังกายอะ
เออ
ปั๊มน้ำมันน่ะแหม
ไปเส้นเดียวนั้นน่ะเหรอ
อืม
ไอพรมันไม่มีคนรดน้ำต้นไม้เธอไปโอ้แล้วมันไม่ตายเนอะต้นไม้เธอเนาะแปลกว่ะฮะ
สอง สองคนนี่นั่งเบิ่ง
สอสอไม่ไงสออีหลีได้สอดีดีไม่ยังเห็นอยู่ยังสอ
ถูกด่า นั่งเบิ่งเขาแพ็กเห็ดก็ถูกด่า
ถึงจะเสย
ถูกจ่ม แม่ใหญ่สอ เลามักสอ
ดูดูทำดูมันทำแป๊บเดียว
อืมบ่ไม่ขอบมัน
นั่งเบิ่งเขาแพ็กเห็ดค่ะพี่น้อง อืม
ไอ้นั่นน่ะตุมๆมางามเนาะ
จะได้แค่นี้ก็ไอเนี่ยเนาะเป็นตัวแบบเนี้ย มันกำลังขึ้นเนี่ย ป่าเนี่ย
อั่น อั่นเป็นดำดำแฮ่งหลายที่ ที่มันเป็นอันนี้ เห็นบ่ขนดำดำตัววานใส่พอเลา
ฮะ
เอาเดใส่กล้องแหน่
นี่
เออ เหมาะ <laughs> วานไมโครโฟน
เออใหญ่นะ
แต่ว่าดอกนมมันแซ่บบ่เห็ดอันนี้
แต่ป่านี่ ฮะ
แซ่บ
ดอก ดอกนมมันแซ่บบ่
อืม
แซ่บ
หรือแซ่บแต่ม่วนที่มัน
เอามาตำป่นเอามาทำป่น
มันอร่อยนะ ตำตำน้ำพริกก็อร่อยนะ
เหรอ
อ๋อ
ว่าโยนใส่ไฟแล้วก็เอามาตำ
ตำแจ่วไหม
เจ๊เอาเอาเครื่องออกสิเอาเครื่องออกแล้วจะไปนั่งตรงนู้นเพราะจะซีนเห็ดไอ้ปู มันเป็นน้ำอย่างนี้เราก็ ไม่ซีนสูญญากาศไงแต่ซีนธรรมดาไง
เอาเหรอ
อืม
มันมีหลายกี่ซีนเนี่ย
มันมีซีนธรรมดาแล้วก็สูญญากาศไง
เหรอ
อืม
อืม
เอาเขียว
แต่นั่นเป็นน้ำไงยากอะถ้าน้ำอย่างเงี้ยสูญญากาศยาก ไอ้ดอก
มันมีมันมีไอ้นั่นใช่ไหม
เออ มันมีน้ำมันก็เอาดอกตุมๆสูญญากาศกันจันกูกะว่าอย่าล่างเถอะปูกันมึงสิล่าง
เอา เดี๋ยวก็บอกว่าล่างหรือไม่ล่างกันแน่เนี่ย เดี๋ยวก็ล่าง
มอยแต่ล่างแล้วอันขนมันยังอยู่เนี่ยมันโขเสื้อเอื่อยแหม่อืมแต่รูดรูดมันออกอะก็ออกอยู่เด้มันบ่ขน
อันนี้จะให้ก๊อฟไปบ้านน่ะ
ไม่ของปูมัน
โอ้
ของก๊อฟยังไม่ต้องล้างเพราะว่านางจะไปใส่รถไว้ถ้าโดนน้ำเดี๋ยวมันมันมันพัง
ก็พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เสียค่ะ
อืม เดี๋ยวมันพังไง
โหเธอมีตู้แช่แข็งเยอะขนาดนี้เลยเหรอบ้าถู
ใช่
มันใส่เห็ดได้ขนาดนี้ก็ใหญ่สิตู้แข็ง บ้านพี่ไม่มีตู้แข็ง
บ้านหนูตู้ใหญ่ไง
เอาเขาตู้ไอ้ใหญ่ ๆ เลยอ่ะ
ไม่ไม่ตู้เปิดนะ
เออ ตู้เปิดอ่ะตู้
นี่นี่นี่ตู้แบบนี้แหละตู้เย็นแบบนี้แหละตู้ใหญ่แบบนี้แหละ
เธอต้องมาใส่ฟิตนั่นนี่
ก็ใช่ไงฟิตหนูเยอะแยะอาหารแฟนออกก็ใส่ได้ของหนู <laughs> ถูกปะ
ดีนะฮะ
อืมเยอะไปเปล่า
ฉันกดมันแน่นเกินไปแล้ว
เห็นไอเห็ดเยอะเลย
คือซื่อๆอยู่
ใครน่ะ
จะได้เครื่องพังนะ
ปกติมันปื้บปื้บเลยนะ
ตาย
เห็ดมันใหญ่เกิน
อ่ะ มาละ มาละ อ่ะ
อืม
อ่า
มันช้าเพราะว่าเราใช้ถ้าเป็นถุงยาวกว่านี้มันน่าจะบีบเร็วกว่านี้ ตัดถุงสั้นไป
อืม
Warum lassen die ganzen Bälle von Jonas sind?
น้ำมันเข้าอะซีนบ่ได้
เครื่องเสียแล้วไหม
ไม่ปกติมันดันน้ำ
เออ
มันมีน้ำบ่ได้มันก็ซีนธรรมดาไป
ซีลธรรมดาใส่ช่องฟรีซมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
อืม
แค่ดึงลมออกนิดเดียว
อืม มีงอนอีกแล้วมึง
ก็จะเป็นติดได้หยุดพักงานไปหนึ่งปี
หนูสองพันมา
เพราะว่า
หน้าตาดีหมดเลยอ่ะเนาะ
แพ็กเห็ดไปเว้าพื้นผัวไปนำ
หน้าตาดี
บ่บอกเพื่อนผู้อื่นได้ตีว่าเอาคนไก่ตูนที่บอกเพื่อนคน
แมน ดีก็บอกเพื่อนมือนเด้
เออ
ไม่ไม่พอคนอื่นเลยค่ะ
บ่เว้าพื้นคนไก่ได้ทางนี่เว้าพื้นคนไก่โตแนบเนื้อได้
อืม เอาขามันออกก็ได้
อืม
เออ เออ
บ่ได้ขาคุณปู่มาก
ไม่ใช่ หมายถึงว่าเอาออกจากดอก
เธอไม่ล้างแล้วเธอจะทำยังไงเวลาไปบ้านเธอจะเอาไปอย่างนั้นเลยเหรอ
เอาไปอย่างนั้นแหละ
ทำไมอ่ะ
เหมือน
ไม่นะมัน
ก็ก็จะ
ว่าเขาจะซีเรียส
โดนน้ำมันจะแก่ไง
เออ
อาซ
แก่
ู
ว่าเหมือนเขาไม่รู้ไง
ไม่ไม่ก็จะล้างแล้วก็
แต่เขาจะไปถึงบ้านเขาน่ะ
จัดการแกงก่อนทำก่อน
จะเออใส่ไอเนี่ยใส่แค่น้ำร้อนไอ้อันนี้
ไม่ไม่ทำ
เขาจะลวกก่อน
ก็จะทำสำเร็จก่อนแล้วค่อยแพ็คเป็นถุงเป็นถุง จะกินก็เอามาอุ่นกิน
อืม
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 แช่เย็น แช่ฟิตไว้
ลวกแล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็เอาแพ็ก
อันนี้จะ
เข้าแช่แข็งก็ได้
ต้มน้ำปลาแดก
ซื้อ ซื้อตู้ไอ้แช่แข็งมา
ใส่
อันนี้วะ
ใหญ่ๆอ่ะนะ
ใหญ่ๆ เพราะว่าเมื่อก่อนก็เอาอาหารแห้งเขา
ต้มน้ำปลาแดกแบบซอสตำใส่
ทอดแล้วไม่ไปทอดแล้วก็ตำน้ำพริกกะปิ
ไอไอไออาหารทะเลอ่ะมันต้องแช่แข็งไง
เนี่ย
อืม
เข้ากันนะ
สรุปซื้อตู้มาแล้ว
ทอดตำน้ำพริกกะปิ
ไม่ได้แช่
ยกเลิกเอาทะเลเข้ามา วันนี้ตู้ไม่ได้แช่อย่างไร
เนี่ยเอาเห็ดไปแช่แทน
ตอนแรกรีบไปซื้อเดี๋ยวนี้เลยเนี่ย ไอปลาไอไอบัดอาวฉันมาร้อยโลปลาหมึกอีกตั้งสามสี่ร้อยโล
อืม
กว่าจะเสด็จไปซื้อให้ก๊อฟขายของออกมา
อืม